สวัสดีครับมีสิ่งดีมาฝากกันเช่นเคยนะครับกับการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการนะครับมาฟังกันดูครับว่ามีอะไรกันบ้าง
การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้พิการสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย สะดวกและมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการปรับสภาพแวดล้อมนี้ ควรคำนึงถึงความต้องการเฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจแตกต่างกันตามประเภทและระดับของความพิการ ตัวอย่างของการปรับปรุงมีดังนี้ หนึ่ง ทางสัญจร ทำทางลาด แรมป์ แทนหรือเสริมบันได พื้นเรียบไม่มีระดับต่างหรือขอบสะดุด ประตูและทางเดินกว้างพอ อย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตร ให้รถเข็นผ่านได้ สอง ประตูและหน้าต่าง ใช้ลูกบิดแบบก้านโยก lever handle แทนลูกบิดกลม ติดตั้งหน้าต่างที่สามารถเปิดปิดได้ง่าย ไม่สูงเกินไป สาม ห้องน้ำ ราวจับบริเวณโถส้วมและฝักบัว โถส้วมสูงพอดีประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร พื้นไม่ลื่นและมีพื้นที่หมุนรถเข็นได้ ถ้าใช้ฝักบัวควรติดราวแขวนปรับระดับได้ สี่ ห้องครัวและพื้นที่ใช้งาน เคาน์เตอร์ครัวสูงพอเหมาะหรือสามารถปรับระดับได้ มีพื้นที่ใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นเข้าได้ ชั้นวางของอยู่ในระดับเอื้อมถึง ห้า ระบบแสงและเสียง แสงสว่างเพียงพอโดยเฉพาะตามทางเดิน ใช้สัญญาณไฟกระพริบแทนเสียงสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยิน ใช้สัญญาณเสียงหรือระบบสั่งงานด้วยเสียงสำหรับผู้บกพร่องทางการมองเห็น หก เทคโนโลยีช่วยเหลือ Assistive Technology ติดตั้งลิฟต์ภายในบ้านสำหรับบ้านหลายชั้น ระบบควบคุมไฟฟ้าอัตโนมัติ Smart Home เช่น สั่งเปิดปิดไฟด้วยเสียงหรือแอป เจ็ด พื้นที่ภายนอก พื้นหน้าบ้านและทางเข้าไม่มีขั้นบันได ทางเดินกว้างและราบเรียบ มีราวจับตามทางเดินหากมีความลาดเอียง
จะมีข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากกันบ้างติดตามกันได้ที่นี่นะครับหรือว่าสงสัยอยากจะสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยโสธรครับ